เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ทันข่าวภาคค่ำฟุตบอลไทย โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เราจะมาดูกันนะฮะ ช่วงนี้ข่าวบอลไทยลีกเยอะซะเหลือเกิน ผมก็จะจัดเอามาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับผม โดยเริ่มจากข่าวแรก ฉลามชลเริ่มขายตั๋วออนไลน์แล้ว จิรศักดิ์โฉมทอง ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดสโมสรชลบุรี FC ออกมาชี้แจงแล้วเรื่องรายละเอียดการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลเกมเหย้าณสนามชลบุรีสเตเดียมในการแข่งขันฟุตบอลทุกรายการตลอดซีซั่น 2019 นี้ โดยแฟนคลับฉลามชลสามารถซื้อตั๋วได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันของชลบุรี FC ในซีซั่น 2019 นี้เรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบโดยสโมสรจะยกเลิกการจำหน่ายณจุดจำหน่ายสินค้าที่ระลึกทั้ง 3 สาขาและเปลี่ยนมาจำหน่ายทาง All Ticket ที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังจะสามารถซื้อได้ที่ระบบออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางอีกด้วยนะฮะก็จะเป็นข้างล่างคลิปนี้นะฮะยังไงก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เพราะจะทำให้แฟนบอลของเราทุกๆกลุ่มสามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นจะประเดิมขายวันแรกในวันจันทร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้เกมที่ชลบุรี FC จะเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมเวลา 18 นาฬิกาขณะที่การจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าสำหรับแมตช์อื่นๆจะจำหน่ายล่วงหน้า 5-7 วันก่อนการแข่งขันซึ่งสโมสรก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้แฟนๆได้รับทราบกันอีกครั้งบิ๊กจีกล่าวนะฮะราคาตั๋วเข้าชมปกติตั๋วแฟนฉลามชลราคา 130 บาทและก็ 60 บาทตั๋วทีมเยือน 100 บาทหรือ 150 หรือ 200 บาทไม่เท่ากันทุกแมตช์นะฮะรูปแบบตั๋วก็สำหรับตั๋วแฟนบอลทั่วไปในปีนี้สโมสรชลบุรี FC ได้เปลี่ยนมาใช้ระบบจำหน่ายตั๋วของ All Ticket โดยรูปแบบตั๋วในปีนี้จะเป็นกระดาษขนาด A4 พิมพ์ข้อมูลตั๋วการแข่งขันพร้อม QR Code ด้วยระบบหมึกและเครื่องพิมพ์พิเศษไม่สามารถถ่ายเอกสารปลอมแปลงได้ถ้านำไปถ่ายเอกสารจะขึ้นข้อความเอกสารปลอมแปลงทันทียังไงก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะเราก็สามารถซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฉลามชลชลบุรี FC หรือทีมอื่นๆที่เรารักกันนะฮะที่เราชอบกันนะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะฮะคลิกเข้าไปได้เลย ดูข่าวกันต่อไปกันดีกว่าครับเผยศุภณัฐไม่เสียความมั่นใจกับเมืองทองยูไนเต็ด ทีมงาน SCG เมืองทองยูไนเต็ดเผยศุภณัฐบุรีรัตน์แบ็คขวาที่ทำเสียจุดโทษเจ้าตัวไม่สูญเสียความมั่นใจอย่างแน่นอนพร้อมกลับมาทำผลงานโบแดงให้ทีมอย่างต่อเนื่อง ความเคลื่อนไหวของทีม SCG เมืองทองเกี่ยวกับความมั่นใจของเจ้าเซฟศุภณัฐบุรีรัตน์ที่พลาดทำให้ทีมเสียจุดโทษในนัดเปิดบ้านแพ้ต่อ PT ประจวบ FC 0-1 จะส่งผลต่อเกมในนัดต่อไปหรือไม่นั้นล่าสุดทางด้านอุทัยบุญเหมาะผู้ช่วยผู้ฝึกสอน SCG เมืองทองได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเจ้าเซฟไม่เสียความมั่นใจอย่างแน่นอนน้องมีความเป็นมืออาชีพนักฟุตบอลทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้แต่ต้องนำข้อผิดพลาดกลับมาแก้ไข เราพยายามบอกให้น้องมีสมาธิอยู่กับเกมและต้องเล่นให้รัดกุมมากขึ้นส่วนเกมที่จะเจอกับ True Bangkok United อย่างน้อยเราก็ต้องมีแต้มกลับบ้านในนัดนี้นั่นก็คือเป้าหมายทุกนัดที่เราเจอกับแบงค็อกไม่มีนัดไหนที่ง่ายเรายังมีสิ่งที่ต้องแก้ไขคือเกมรุกที่ยังประสานงานกันไม่ลงตัวนัดนี้เราจะพยายามปรับเกมรุกให้มีความหลากหลายมากขึ้นโดยโปรแกรมไทยลีกวันนัดต่อไป SCG เมืองทองจะออกไปเยือน True Bangkok United ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแข่งขันกันเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป แบงค็อกลั่นขอแย่งแชมป์ลีกบุรีรัมย์เมืองทอง แข้งเทพทรูแบงค็อกประกาศกร้าวไทยลีก 2019 ขอแย่งแชมป์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้จงได้แต่ไม่มองข้าม SCG เมืองทองที่เป็นเต็งจ๋าอีกทีมความเคลื่อนไหวของแท่งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนัดที่ 2 ของฤดูกาล 2019 เป็นการแข่งขันคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตในวันเสาร์ที่ 2 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งเกมนัดแรกทรูแบงค็อกยูไนเต็ดออกไปเยือนสุโขทัย FC ทำได้เพียงแค่แบ่งแต้มกันไปส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดนัดแรกเปิดบ้านแพ้ PT ประจวบ 0-1 ทำให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดหวังจะเก็บ 3 แต้มในบ้านให้จงได้วัชพลแก้วผลึกผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเผยว่าในส่วนเกมนัดแรกเราสามารถทำได้ไม่ดีนักยอมรับเลยว่าผิดหวังกับผลที่ออกมาแต่เราต้องลืมมันไปและมองในนัดต่อไปที่จะมาถึงซึ่งต้องเปิดบ้านรับศึกใหญ่ที่จะพบกับเมืองทองยอมรับว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยเนื่องจากเมืองทองเป็นทีมที่มีคุณภาพเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นชาวไทยหรือต่างชาติเราก็จะประมาทไม่ได้แต่ก็จะพยายามเก็บ3แต้มแรกในบ้านให้จงได้ส่วนความพร้อมของทีมก็พร้อมที่สุดในเกมนัดหน้าแต่ในเกมรุกก็ยังต้องปรับต้องแก้กันอยู่ต้องเล่นให้เข้าใจกันมากขึ้นเพราะการเล่นยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสำหรับมาโน่ผู้ฝึกสอนสักเท่าไหร่ส่วนเป้าหมายแน่นอนว่าเราต้องการแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่เราก็ไม่สามารถจะมองข้ามเมืองทองได้อย่างเด็ดขาดด้วยทั้งสภาพนักเตะสภาพทีมก็ยังเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอยู่เช่นเคยสจ.กอล์ฟเราแข้งชัยนาทเก็บ3แต้มให้จงได้สจ.กอล์ฟผดุงศักดิ์จิรจุนประธานสโมสรชัยนาทยูไนเต็ดเราลูกทีมเค้นฟอร์มเก่งเพื่อคว้า3แต้มเกมวันอาทิตย์นี้ให้ได้ยกธนายุทธจิตบุตรหัวหอกดาวรุ่งคือคีย์แมนของทีมภายหลังจากที่ชัยนาทยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 4 โซนตะวันตกคว้า3แต้มในเกมดาร์บี้แมตช์ที่เมืองชัยนาททำให้ขึ้นมารั้งอันดับที่ 3 ของตารางได้สำเร็จก่อนจะมีโปรแกรมเปิดรังเหย้าสนามหนองมะโรรับการมาเยือนของหัวหินซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมนี้เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปสจ.ก๊อฟผดุงศักดิ์จิตรจุนประธานสโมสรชัยนาทยูไนเต็ดเผยว่าในเวลานี้นักเตะของเราค่อนข้างสมบูรณ์แบบและโชว์ฟอร์มได้ดีทั้งในเวลาซ้อมและแข่งขันจริงโดยเฉพาะดอมธนายุทธจิรบุตรดาวรุ่งที่ยืมตัวมาจากพิษณุโลก FC โดยเด็กคนนี้น่าจับตาทีเดียวและอาจจะเป็นหนึ่งทีเด็ดในแมตช์สำคัญนี้ก็เป็นได้ ลำปางเฮ โคเอโยหายเจ็บแล้ว ราฟาเอล โคเอโย กองหน้าคนสำคัญของรถม้ามรกตลำปาง FC หายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อพร้อมลงสนามในเกมพบ Air Force United ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมนี้ ภายหลังจากที่ราฟาเอล โคเอลโย กองหน้าตัวเก่งของลำปาง FC ได้รับบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง ในเกมที่ชนะราชนาวี 2-0 ศึกไทยลีก 2 ซีซั่น 2019 เมื่อวันเสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ ล่าสุดแฟนบอลรถม้ามรกตได้รับข่าวดีเมื่อราฟาเอล โคเอลโย สลัดอาการบาดเจ็บเนื้อตึงจนพลาดเกมบุกเสมอสมุทรสาคร FC 0-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้งในเกมสุดสัปดาห์นี้ ที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Air Force United โดยบิ๊กเบียร์บริพัตรสมมีประธานสโมสรลำปาง FC เผยว่าน่าเสียดายที่สัปดาห์ที่ผ่านมาโคเอโยไม่สามารถลงสนามได้ เนื่องจากทีมงานไม่ต้องการเสี่ยงวันจะเจ็บซ้ำแต่วีคนี้ที่จะรับมือ Air Force เขาพร้อมแล้วที่จะลงช่วยทีมเพื่อเก็บ 3 แต้มในบ้านอีกครั้ง และจะพาทีมเกาะหัวตารางต่อไป ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาวลำปางนะฮะมาร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักเตะและทีมงานในเกมวันเสาร์นี้กันเยอะๆนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของสโมสรลำปาง FC มีคิวเปิดบ้านพบกับ Air Force United ที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปาง ในวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป กัปตันกรูปีลั่นเก็บ 3 แต้มในบ้านสิงห์นายดาน ยุทธพงศ์ศรีละคร กัปตันทีมจอมเก๋าของศรีสะเกษ FC หวังเก็บ 3 แต้มเกมบุกไปเยือน MOF ศุลกากร ส่วนฉัตรชัย เจี๊ยกกลาง ผู้เล่นสารพัดประโยชน์ของขอนแก่น FC ออกโรงกระตุ้นเพื่อนหวังเก็บชัยก่อนเปิดบ้านพบอยุธยายูไนเต็ด ความเคลื่อนไหวของทีมยักษ์อีสานกรูปีอันตรายศรีสะเกษ FC ที่ผ่าน 3 นัด เก็บแต้มสะสมไป 5 นัด และนัดหน้าต้องออกไปเยือน MOF ศุลกากรยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคมนี้ โดยล่าสุดกัปตันจอมเก๋าเจ๋งยุทธพงศ์ศรีละครที่นัดที่แล้วมีอาการบาดเจ็บจนต้องหามออกจากสนาม เปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บว่าหายดีและพร้อมจะลงบู๊เก็บ 3 แต้มให้ชาวศรีสะเกษได้เฮ โดยอาการบาดเจ็บเป็นจังหวะในการปะทะในเกม และเป็นธรรมดาของฟุตบอลที่มีการปะทะกันเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ก็หายดีแล้ว และเชื่อว่าในนัดออกเยือนจะถูกส่งลงสนาม และเก็บ 3 แต้มกลับบ้านให้จงได้ แม้ว่าเกมนี้ออกเยือนในถิ่นค่อนข้างไกลพอสมควร และอาจจะไม่ใช่งานง่ายนัก เพราะสิงห์นายด่านคาดหวังกับการเก็บชัยในบ้าน หลังจากที่ 3 นัดก่อนหน้านี้ยังทำคะแนนไม่ได้เลย และส่งผลให้รั้งทีมรองบ๊วยของทีมไทยลีก 2 เกมเยือนผมว่าไม่ง่ายนะ แต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ความแข็งแกร่งของทีมว่าเราจะสร้างผลงานได้ดีขนาดไหน เก็บ 3 แต้มให้ได้เพื่อเป้าหมายยกอันดับทีมให้เกาะกลุ่มหัวตาราง อย่างไรก็ดี เกมนัดต่อไปผมไม่มีอะไรต้องหวั่นแค่ไม่ประมาทคู่แข่งเท่านั้น และจากผลการฝึกซ้อมผมมั่นใจว่ากูปรีอันตรายเป็นทีมที่อันตรายสำหรับทุกทีม กัปตันเจ๋งยังฝากให้ติดตามการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่เขามองจากประสบการณ์ที่ค้าแข้งในลีกสูงสุดมาว่า การเลือกใช้กรรมการที่ประสบการณ์น้อยทำให้ไม่ทันเกมเท่าไหร่ ไม่เฉพาะแต่กรรมการของคู่ศรีสะเกษเท่านั้น แต่หลายคู่ก็พบปัญหาพอสมควร ฉะนั้นแล้วต้องเลือกดีๆนะฮะกรรมการ และนี่ก็เป็นทันข่าวกีฬาภาคค่ำฟุตบอลไทยโดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ